สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่สนใจคณิตศาสตร์นะครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญ จะขอนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการแปลงลาปลาซของฟังก์ชันลาดเอียงครับ ฟังก์ชันลาดเอียงนะครับ ขออนุญาตเขียนนะครับ เพื่อจะได้จับหลักกันถูกนะครับ ฟังก์ชันลาดเอียง ฟังก์ชันลาดเอียงเนี่ย สำหรับภาษาอังกฤษนะครับ จะใช้คำว่าลาดเอียงเนี่ยคำว่า ramp นะครับ R A M P ครับผม ramp ที่แปลว่าลาดนะครับ ลาดจะไม่โค้งนะครับ ลักษณะของสัญญาณหรือเส้นฟังก์ชันนะครับ จะมีลักษณะเป็นลาดเอียงนะครับ คุ้นๆเหมือนสมการเส้นตรงเลยนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ ปลายมันกระดกมานิดนึงนะ <laughs> จะไหวจะงอยมาหน่อย นะครับ ให้แกนนอนนะครับเป็น time domain นะครับ ก็คือระยะเวลาเป็นวินาทีนะครับ แกนตั้งเป็น amplitude ของมันนะครับ ฟังก์ชันนะครับก็คือฟังก์ชันของตัวแปร t นั่นเองนะครับ ลักษณะของฟังก์ชันลาดเอียงนะครับ เราจะพิจารณาเป็นสัดส่วนของความชันนะครับ ถ้าสัดส่วนความชันในลักษณะ 1 ต่อ 1 ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสัดส่วนแบบนี้ เราจะเรียกมันว่าลาดเอียง 1 หน่วยนะครับ ลาดเอียง 1 หน่วย นะครับ บ่อยครั้งนะครับในบางสาขานะครับที่มีชื่อนะครับเรียกสัญญาณลาดเอียงเฉพาะนะครับ ก็รู้ไว้บ้างก็ดีนะครับ เนื่องจากว่าลาดเอียงเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยตัว r ก็จะนิยมนะครับเปลี่ยนฟังก์ชันตัวแปร t เนี่ยเป็น rt แทนนะครับ แต่ใช้ตัวเล็กนะครับ ดังนั้นนะครับ บางตำราท่านก็อาจจะพบเจอการเปลี่ยน ft เป็น rt นะครับ แบบนี้ครับ เปลี่ยนเป็น rt ก็ไม่ต้องตกใจก็เป็นอันรู้กันว่านี่คือ ramp function นะครับ ramp function นะ ต่อมาครับ การอธิบายฟังก์ชันก็ต้องมีคณิตศาสตร์นะครับ อธิบายปรากฏการณ์มันนะครับ ฟังก์ชันลาดเอียงที่ผมนำเสนอคุณเนี้ย มันเริ่มต้นที่เวลา 0 วินาทีนะครับ พอมันเริ่มที่ 0 วินาที ดังนั้นเมื่ออธิบายเป็น คณิตศาสตร์นะครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับ เราสามารถอธิบาย rt นะครับ ออกมาเป็น เครื่องหมายเท่ากับแล้วมีปีกกานะครับ โดยให้ก่อนหน้าที่เวลา 0 วินาทีนะครับ เป็นสัญญาณที่เรียกว่าสัญญาณ causal นะครับ หรือ t น้อยกว่า 0 นะครับ t น้อยกว่า 0 นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ตั้งแต่0วินาทีเป็นต้นไปนะครับ ก็คือเป็นสัดส่วนของ t ครับผม อาจจะดูงงๆนะครับ ที่มากกว่าหรือเท่ากับ0วินาทีเป็นต้นไปจะเป็น t เพราะอะไรลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อ t เท่ากับกี่วินาที เช่น 2 วินาทีสมมุติตรงนี้ 2 วินาทีนะครับ ตรงนี้ 2 วินาที เมื่อลากเส้นปะนะครับ ไปกระทบกับเส้นกราฟนะครับ ก็จะได้การสะท้อนออกมานะครับ เป็น 2 ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อ t เป็นกี่วินาทีนะครับ แอมพลิจูดก็จะมีค่าเท่านั้นด้วยกันนะครับ ขออนุญาตที่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ นี่นะครับ ดังนั้นนะครับ ตอนแปลงลาปลาซนะครับ เข้าสู่กระบวนการ integral จำกัดขอบเขตเนี่ย เราก็จะเลือกใช้บริเวณที่ผมไฮไลท์สีแดงนี้ไว้นะครับ มาที่นิยามของการแปลงลาปลาซนะครับ นิยามของการแปลงลาปลาซก็คือ Laplace transform นะครับ ใดๆนะครับ f ใหญ่นะครับ วงเล็บ s จะได้เท่ากับ integral จำกัดขอบเขตจาก 0 ถึง infinity นะครับ exponential ยกกำลังลบ st คูณฟังก์ชัน t นะครับ เทียบตัวแปร dt แบบนี้นะครับ อันนี้คือนิยามนะครับ เป็นนิยามใดๆนะครับ แต่ทีนี้เราจะแทนค่าตรงไหน เราจะแทนค่าตรง ft ตรงนี้นะครับ เป็น rt นะครับ เป็น rt เป็น rt ดังนั้นกระบวนการก็แอบมีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยจาก ft ก็จะเปลี่ยนเป็น rt นะพอเป็น rt เราก็เลือกใช้ rt เท่ากับ t นะครับ เพราะว่าการ integral ของเราเนี่ยมันเริ่มจาก 0 ถึง infinity ไงนะครับ เลือกใช้บริเวณที่ผมไฮไลท์นี้ไว้นะครับ ดังนั้น ft ซึ่งได้เท่ากับ rt และ rt นั้นเท่ากับ t จะถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของนิยามการแปลงลาปลาซนะครับ มีการแทนค่าดูเข้าใจง่ายขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ขอเลื่อนขึ้นเลยนะครับ ขาวๆเลยเป็น ft นะครับ ขออภัยนะครับ fs เท่ากับ integral จำกัดขอบเขตจาก 0 ถึง infinity exponential นะครับ ยกกำลังลบ st คูณกับ t เทียบตัวแปร t ครับผม ก็อาจจะมีความเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับว่า exponential เมื่อพบเจอกับตัวแปรนะครับที่ยกกำลังใดๆนะครับ เช่นเคสเนี้ยเราจะต้องใช้เทคนิคการอินทิเกรตนะครับ ผมเลือกใช้การหาอินทิเกรตแบบ by parts นะครับ by parts นะครับขยับขึ้นมาบรรทัดบนนะครับ by parts นะครับ exponential นะครับเป็นการอินทิเกรตไปนะครับ ส่วนตัวแปร t เป็นการหาอนุพันธ์นะครับ diff ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็น0นะครับ เราสามารถสร้างตารางได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครเคยดูใน Facebook นะครับ ผมทำตารางแบบนี้บ่อยนะ ถ้าใครไม่ทันก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มาดูตารางนี้เลยนะครับ ตารางนี้เราเรียกว่าตารางการอินทิเกรตด้วยวิธี by parts นะครับ เป็นเทคนิควิธีหนึ่งนะครับ เราจะเลือกตัวแปรที่ diff และจบนะครับสองตัวเนี้ย exponential กับ t เนี่ย ใคร diff แล้วจบเลือกมาอยู่ในฝั่ง diff ครับผมเขียนว่า diff นะครับ ฉะนั้นผมเลือกตัวแปร t มานะครับ t มัน diff แล้วจบสำหรับ integrate เนี่ยมันเป็น มัน integrate แล้วมันก็ไม่มีวันจบนะ และ diff ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ exponential นะครับ ผมก็เลือกใช้มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ e กำลังลบ st นะครับ อันดับแรกนะครับ diff ใครครับ diff t diff t ครั้งแรกได้ 1 นะครับ diff อีกครั้งได้ 0 นะครับ แค่นี้แหละ <laughs> กระบวนการเราก็จะมีการ integrate นะครับ3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเป็น e กำลังลบ st นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ integrate e กำลังลบ st นะครับ ถ้าใครจำการหา integral นะครับของ unit นะครับ unit ก็คือ1เนี่ยนะครับ ก็คือ integrate e กำลังลบ st dt เนี่ยผลการ integrate ได้อะไร เอามาใส่ในนี้ครับนะครับ ซึ่งผลการ integrate ได้เป็นนะครับ ขอลบนะครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับ ผลการ integrate ได้เป็นลบเศษ1ส่วน s คูณกับ e กำลังลบ st นะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ ก็กลับไปดูในคลิปก่อนหน้านะครับ เป็นการหา integral จำกัดขอบเขตของ unit step นะครับต่อมาครับ สุดท้ายครับในกระบวนการสุดท้ายผมขอเลื่อนขึ้นมา นะครับขึ้นมาเลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ integrate ผลการ integrate ตรงนี้อีกครั้งนะครับ ผมลบตรงนี้ก่อน นะครับ ผมนำพจน์เนี่ยมา integrate อีกครั้ง ก็คือ integrate ลบเศษ1ส่วน s คูณกับ e กำลังลบ st dt นะครับ ผลการ integrate ได้อะไร เอามาอยู่ในนี้ครับ นะครับ ดังนั้นได้อะไรครับ ดังนั้นมันก็ได้เหมือนเดิมแหละ เพียงแค่ลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวกนะครับ และ s คูณกับ s นะครับของใหม่ก็จะกลายเป็น s กำลังสองนะครับ ดังนั้นผลการ integrate พจน์นี้ก็ง่ายอีกแล้วครับ ก็เป็น อะไรครับ เป็น 1 ส่วน s กำลังสองคูณกับ e กำลังลบ st ถูกต้องไหมครับ นะครับ ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เพื่อให้กระชับนะครับ และไม่บานปลายนะครับ ถ้าสอนในห้องเรียนนะครับ หรือติดต่อผมมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปนะครับ การ integrate แบบละเอียดละเอียดนะครับด้วยวิธี by parts นะครับ เอาแบบตั้งแต่ฝึกหัดกันเลยนะครับ เอาละครับพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ หลักนะครับของแต่ละแถวนะครับ ก็กำหนดเครื่องหมายตั้งแต่นี้นะครับ ก็คือ factor บวก อันนี้เป็น factor ลบ อันนี้เป็น factor บวกครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะตามติดนะครับในตอนคูณทะแยงลงไป นะครับ แล้วก็เอามารวมกันครับ เราก็จะได้ผลการ integrate นะครับ ดังนั้นผลการ integrate ก็จะได้เป็น บรรทัดแรกนะครับก็คือ t นะครับคูณกับเศษ1ส่วน s นะครับซึ่งติดลบคูณกับ e กำลังลบ st นะครับได้ดังนี้นะครับ ได้ลบ ขออภัยนะครับหมึกหนามากเลย เดี๋ยว แก้ก่อน ได้ลบนะครับ t ส่วน s คูณกับ e กำลังลบ st นะครับอันนี้สำหรับ พจน์นี้นะครับ และพจน์นี้ครับก็เป็น ลบกับเศษ1ส่วน s กำลังสอง คูณกับ e กำลังลบ st ครับ นี่คือผลการ integrate นะครับ ของ exponential ที่คูณกับตัวแปร t นะครับ เราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามารอการ take limit นะครับ maximum กับ minimum นะครับ โดยให้ รอบแรกนะครับแทนด้วย infinity นะครับในตัวแปร t ทั้งหมดนะครับ และก็ลบกับ รอบหลังนะครับที่แทนตัวแปร t ด้วย0นะครับ เหมือนจะยากนะครับแต่ง่ายนะครับ มันจะหายหมดเลยนะครับผม อธิบายให้ดูตรงบรรทัดนี้เลยแล้วกันนะครับ ขณะนี้กระบวนการมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เป็นเท่ากับนะครับ ลบ อะไรครับ ลบ t ส่วน s นะครับ e กำลังลบ st นะครับ แล้วก็ลบเศษ1ส่วน s กำลัง2 e กำลังลบ st นะครับ รอบแรกนะครับ take t ทุกตัวนะครับเป็น infinity ก่อนนะครับ จริงๆต้องใช้ลิมิตเข้าช่วยนะ แทนเถื่อนๆอย่างนี้เอาไว้ทดเฉยๆนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ อะไรก็ตามที่เป็น exponential นะครับ และติดลบ infinity เนี่ยจะลู่เข้าศูนย์นะครับ ดังนั้นพจน์นี้นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับ พจน์นี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ และก็ไม่ต้องไปคิดอะไรต่อแล้วครับ เพราะว่า infinity นะครับคูณ0ก็จะได้0นะครับทำให้พจน์หน้านะครับที่มีการแทนค่าด้วย infinity นะครับ เป็นศูนย์ทั้งยวงเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปครับ ต่อไป ผมลบนะครับ ผมลบนะครับ การแทนค่าตรงนี้บ้างนะครับ เป็นการแทนค่าด้วย0นะครับ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ขออภัยนะครับ ขอแก้ตัวแปรใหม่ เป็น เมื่อกี้เป็น t ใช่ไหมครับ เดิมก่อนนะครับ และอันนี้เป็น1ส่วน e st ต่อไปแทนค่าด้วย0ครับ ทุกตัวก็จะกลายเป็น0นะครับ พบอะไรบ้างครับ พจน์นี้นะครับ พจน์นี้นะครับ e กำลัง0ได้1นะครับ แล้วก็เศษ0ส่วน s ก็ได้0เช่นกันนะครับ พจน์หน้าก็เป็น0แล้วครับ ลบกับพจน์หลังนะครับ เป็น1ส่วน s กำลัง2นะครับ e กำลัง0ได้1นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือเพียงแค่พจน์เดียวนะครับ คือเศษ1ส่วน s กำลัง2พจน์นี้ นะครับ ก็กระบวนการพีชคณิตนะครับ ก็จะให้ผล เป็นเศษ1ส่วน s กำลัง2ครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า s จะต้องมากกว่า0นะครับ ถึงจะทำให้กระบวนการบรรทัดบนนะครับ ที่เรา นำเสนอไปนั้นเป็นจริงนะครับ เรียกว่าลู่เข้านะครับ เอาละครับ เรามาสรุปนะครับ การแปลงรูปลาปลาสนะครับ ของสัญญาณฟังก์ชันลาดเอียงนะครับ ถ้าเราวาดเป็นอักขระแบบ L แบบนี้นะครับ กระทำกับ t นะครับ จะให้ผลการแปลงลาปลาสนะครับ ออกมาเป็นเศษ1ส่วน s กำลัง2ครับ และจะให้ดีก็ควรจะคอมเมนต์ว่า s จะต้องมากกว่า 0 นะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมอาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ ท่านใดมีปัญหาในทางคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์วิศวกรรมนะครับ แคลคูลัสนะครับ ถ้าสามารถช่วยท่านได้นะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ทักมาในช่องทางที่ติดต่อเอาไว้นะครับ ที่สามารถทำได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เผื่อสามารถช่วยท่านแก้ปัญหาได้ สวัสดีครับผม